ครพนมและคณะ ตลอดถึงท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ผมในนามราษฎรคนหนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับต้องขอบคุณท่าน นิวัฒน์ที่ได้เชิญมาร่วมทานข้าวชมการแข่งขันเรือ แต่ว่ามาวันนี้นี่นะครับท่านผู้ว่าครับเป็นวันที่เป็นมงคลยิ่ง นะครับของเราชาวนครพนมโดยเฉพาะวันนี้สำคัญยิ่งจริงๆ นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านรอง วัฒนศักดิ์วดีศิริศักดิ์ วัฒนศักดิ์เกียรติวิยบุญญาขออภัยด้วย โอ้ยตายตายผมเนี่ยถ้าชื่อไม่ผิดก็นามสกุลผิดอยู่เรื่อยมิน่าผมถึงสอบตกครับ ก็ ที่จริงเป็นที่จริงเป็นวาระของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพ่อเมืองนะครับต้องอวยพรวันเกิดให้ท่านรองน้อยนะครับแต่ว่าท่านก็ เห็นผมเป็นผู้น้อยท่านก็มอบ เอาลองเล็กลองเล็ก ท่านก็มอบหมายให้ผมนะครับอวยพรวันเกิดให้กับท่าน รองเล็กในครั้งนี้ ฉะนั้นวันนี้ผมก็ขออนุญาตถือโอกาส ใครเตะสายไฟอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ผมเองก็ต้องขอถือโอกาสนี้รวมจิตรวมใจ ของทุกๆคนนะครับ รวมจิตรวมใจท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกอบจนครพนมแล้วก็ ทั้งคณะนะครับแล้วก็พี่น้องชาวนครพนมหรือต่างจังหวัดที่มา ที่มางานวันเกิดท่านรองน้อยในวันนี้นะครับ รองเล็กในวันนี้เราเราตัดแข่งเรือออกไปก่อนเราตัดเรือไฟออกไปก่อนนะครับก็หมายว่าทุกคนที่มานครพนมวันนี้นี่มาชื่นชมยินดีมาให้กำลังใจมาร่วมฉลองวันอันเป็นมงคลยิ่งของท่านวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญานะครับผมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ บารมีขององค์พระธาตุพนมและพระธาตุทุกองค์ทุกพระธาตุที่มีอยู่ในจังหวัดนครพนมที่เราเคารพนับถือ บารมีขององค์พญาศรีสัตตนาคราชหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามที่สิงสถิตอยู่จังหวัดนครพนมของพวกเรา จงได้มาปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลประทานพร ให้ท่านรองนายกวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญา และครอบครัวนะครับจงได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน นะครับปฏิบัติภารกิจเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม เป็นทหารเอกเคียงคู่ท่าน นิวัฒน์เจียวิริยบุญญาอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับจนกว่าท่านนิวัฒน์สละสิทธิ์เมื่อไหร่ท่านค่อยเป็นนายกนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านครูแก้วครับตอนนี้เรือมาจะถึงเส้นชัยกับวันแบบนี้หลังจากที่ครูแก้วอวยพรท่านรองเล็กเอาละต่างคนต่างฟัดต่างคนโอตัดอัตตาอัพเหลือพ่อแม่พี่น้องสาวสปปลาวเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะท่านสัญชนีชัยฮิยากุมารนะครับดูด้วยว่าจะแหวกขบวนเป็นกำลังใจให้สองทีมตีบนตีเบียตีเสียตีตีตีขยี้ขยี้แบบนี้โหโหแก้วป่าจะทำได้ไปหนอนหนาวมาลำแรกเท เทพธิราชและขุนพลภูไทยตีคู่ขี้มาเลยนะจ้าจะบอกให้
ดูที่ว่าขุนพลภูไทยเริ่มจะแตกแล้วว่าเทที่หงแก้วป่าหงแก้วป่าหงแก้วป่าร่องน้ำที่สามได้เปรียบไว้หงแก้วป่าจะไปแล้วแตงอยู่ขุนพลภูไทยกอดออกมาเทพธิราชก็ตามมาเทพธิราชจะตามมาแต่หงแก้วป่าจะไปแล้วแตงอยู่หงแก้วป่านี้ธิราชจี้มาธิราชจี้มาธิราชขุนพลภูไทยขุนพลภูไทยจี้มาธิราชขุนพลภูไทยว่าแล้วขุนพลภูไทยตามอยู่ธิราชธิราชหงแก้วป่าหงแก้วป่าหงแก้วป่ายังดีอยู่หงแก้วป่ายังอยู่ธิราชจี้มาเอาเบรกเรือทำไมล่ะไอ้หนูจะเบรกทำไมว่าแล้วกลัวจะเข้ารอบเลยเบรกเรือไว้นะจ๊ะจะบอกเข้า
จะบอกไอ้
เส้นชัย
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสามทีมขอบคุณครับ สุดยอดขอบคุณครับ ในเที่ยวนี้โดยประธานกรรมการตัดสินท่านชิดชัยวิพัฒนพรและทีมงานเปาวุฒิจิตนครพนม เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับหนึ่งในเที่ยวนี้ได้แก่เรือหง หงแก้วป่าครับพี่น้อง นะครับเรือที่เข้าเส้นชัยอันดับที่สองขุนพลภูไทยเรือที่เข้าเส้นชัยลำดับสามคือเทพธิราชครับพี่น้อง